ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองใส่หมูสับนะคะ หน่อไม้ก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ หน่อไม้เอามาจากบ้านนะคะ ต่างจังหวัด ดองเองนะคะ ชาวบ้านเขาดองเองค่ะ ก็จะ ออกเหลืองๆหน่อยนะคะ ไม่ได้ใส่สารนะคะ ก็จะล้างแล้วพี่มิตรก็จะเอาไปต้มนะคะ บางคนก็เขาก็จะไม่ต้มนะคะ เขาก็จะล้างแล้วก็เอาไปทำเลยค่ะ หน่อไม้2 ขีดนะคะ หมูสับ2 ขีดค่ะ พริกแกง1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ มีใบมะกรูดฉีกค่ะ ใบกะเพราค่ะ น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ ชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ พอกระทะร้อนน้ำมันร้อนนะคะ จะเอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ ค่ะ พอพริกแกงหอมแล้วเราก็จะเอาหมู สับลงไปผัดเลยนะคะ ผัดให้หมูสับสุกเลยค่ะ พอหมูสับสุกแล้วเราก็จะเอาหน่อไม้ลงไปผัดด้วยนะคะ ค่ะ จะใส่น้ำลงไปนะคะ เราจะเคี่ยวหน่อไม้กับหมูสับให้เข้ากันนะคะ ให้ซึมเข้าเนื้อหน่อไม้นะคะ ค่ะ เรามาปรุงเลยนะคะ ก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะผัดไว้สักพักนะคะ แล้วก็ให้น้ำงวดลงสักหน่อยหนึ่งเราก็จะเอาใบมะกรูดลงค่ะ แล้วก็มีพริกแดงนะคะ พริกจินดาแดงหั่นใส่ลงไปด้วยนะคะ ชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าพอดีแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราเลยนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ แล้วผัดต่อไปให้ใบกะเพราสุกค่ะ ผัดง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ผัดบ้านๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พี่มิตรต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม ให้พี่มิตรมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ